สวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนนะคะ เรามาเริ่มกันต่อไปเลยค่ะ ที่ชาวราศีกันย์ ธาตุดินค่ะ ตามหาไอดอลกันนะคะ เนื้อคู่แท้ค่ะ เราเริ่มอ่านที่ วันที่ สามสิบ นะคะ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เดือนมิถุนายนค่ะ นับตั้งแต่ลัคนานะคะ ไปที่เจ็ดก็คือปัตตนินะคะ คนรักคู่ครองฝ่ายตรงข้ามค่ะ คือดาวพระพฤหัสนะคะ พระพฤหัสปัตตนินะคะ และเป็นพระพฤหัสพันธุนะคะ คนที่ผูกพันเหมือนครอบครัวเดียวกันนะ เป็น ปัญญาบริสุทธิ์ทายพระพฤหัสค่ะ นับตั้งแต่ลัคนาราศีกันย์ธาตุดินไปที่ เก้าก็คือสุภะนะคะ สุภะก็คือการเดินทางไกลก็ได้ พบกับคนไกลอ่ะ การได้รับความอุปถัมภ์ช่วยเหลือ นะคะ ก็คือ temperance นะคะ ก็คือการเงินรายได้ด้วยนะคะ กระดุมพระแล้วก็สุภะ ไปเริ่มเลยค่ะที่ คนมีประเด็นนะคะ ตามหาไอดอลกันค่ะ เป็นการดูภาพกว้างนะคะ ถ้าไม่ตรงกับท่านเลยนะคะ ก็มาปรึกษากับอาจารย์ยุ้ยได้นะคะ ไม่ตรงเลยก็ปล่อยวางค่ะ ดูเพื่อเป็นการวางแผนชีวิตค่ะ เป็นการดูภาพกว้างนะคะ เชื่อมโยงกับ โหราศาสตร์ไทยและไพ่ทาโร่ค่ะ คนมีประเด็นค่ะ สิบเหรียญ เก้าไม้ The World The Moon The Star เอ้า มากันหมดเลย อ้ายมาแล้ว ไอดอลค่ะ มาแล้ว พระสังฆราช เก้าดาบ อ่า การงานทำมายาวนานนะคะ อ่า ไม่เคยทำงาน ใหม่เลย อ่า ทำงานเก่านี่แหละ ทำมาหลายปีแล้ว อ่า ถ้าคิดจะออกจากงานนี้ ยังไม่ออกนะ ทำงานนี้แหละค่ะ กรรมะ อ่า ก็ได้ รับ ความสำเร็จนะกรรมการงานนี่ก็ ไปเกี่ยวข้องกับ งาน กลุ่มคนมากมายค่ะก็ทำในสิ่งเดียวกัน กรรมการงานอาชีพก็คือชาวราศีกันย์ ก็ได้รับการสนับสนุน ให้รุ่งเรือง ประสบความสำเร็จ เป็นที่รู้จักมีชื่อเสียงเป็นดารานะคะ เป็นที่รู้จักงานนี้ทำ เก่าแก่มายาวนานแล้วค่ะ The Star นี่นะคะงานนี้ก็อุปสรรคปัญหา ก็ไม่มีแล้วค่ะได้ลาภลอยฟลุกๆมา ได้รับการดูแลนะดูแลเอาใจใส่ กับบริวารมากมายนะคะในรอบ สามสิบ ปีต่อมานี้ค่ะได้บริวารเก่าแก่ร่วมชุมนุมกัน สนับสนุนค่ะ กับการมีคู่นั้นนะพระพฤหัสพันธุ พระพฤหัสปัตตนินะ การไปพบกับคนรักที่ มีสติปัญญาความสุขุมมีวิชาความรู้ ที่ผูกพันนี้นะ ตนเองนั้นก็ได้ ร่วม ทำในสิ่งเดียวกัน กับคนรักนะ งานรับราชการ พระนี่มีคู่ยากนะ อันนี้ไพ่ใกล้เคียงกันนี่ คนมีประเด็น ก็ปฏิบัติธรรมช่วยได้เยอะ ในเรื่องของ การมีคู่แล้ว เเกิด ความผิดหวังนะ อืมพระมีคู่ยากค่ะ และก็ การมีปัญหากับเพื่อนบ้านด้วยนะ ในรอบ สามสิบ ปีต่อมา ดาวเสาร์ The World เนี่ยนะความอุดมสมบูรณ์ ที่สามสิบปีที่แล้วเป็นนักเดินทางไปหลายร้อยประเทศ พร้อมกับมีชื่อเสียงโด่งดังด้วย แต่ชีวิตก็เปลี่ยนไปนะ พออายุมากขึ้นแล้ว ก็ เข้าวัดฟังธรรมเหมาะกว่านะ ไปดูค่ะว่าเจอไหมไอดอล หรือคือ ชาวราศีกันนี่แหละคือไอดอลของญาติมิตรบริวารนะ นะ ดูดีนะเนี่ย อืม เป็นไอดอลของ กลุ่มคนมวลชนมากมายนะ กับญาติมิตรบริวาร ตนเองนั้นก็ได้ ถ่ายทอดมรดกของเก่าแก่อันนี้จริงจังกับชีวิตที่ผ่านไปไม่สมหวังนะเรื่องความรัก ทำให้ หน้าตาที่เครียดหน้าแก่ขึ้นเยอะเลยท่านอาจารย์ ไม่ต้องไปคิดในเรื่องที่ ยังไม่เกิดขึ้นขึ้นคานดีแล้วอ่ะ มีเงินใช้นะรวยรวยมากเลย งานก็มั่นคง อ่ะ อยู่โสดสันโดษเนี่ยโสดสันโดษวังเวงวิเวกวิเวว นะ ไปไหนไกลๆก็ อยู่โสดสันโดษโดดเดี่ยวลำพังได้ อ่ะ เจอไหมไอดอลหรือตัวเองนั่นแหละจะเป็นไอดอลของ ญาติมิตรบริวาร The Empress สิบ สิบไม้แปดเหรียญ Hanged Man สิบถ้วย The Magician สองไม้ อ่าไม่เจอนะไอดอล คงได้เป็นตัวเองนั่นแหละที่เป็นไอดอลของญาติมิตรนะ คนเก่านะอ่าไปเจอคนที่ไม่ได้ร่วมใช้ชีวิตด้วยไปแลกเปลี่ยนเงินกับเขาเขาไม่คืนมาดูสินะ เออ ไปให้เขายืมเงินแล้วก็มีความสุขดีนะคนนั้นนะ อืมหวังว่าจะได้ร่วมใช้ชีวิตกันก็ ไปแลกเปลี่ยนแล้วก็ไม่ได้คืนมาเงินไม่ได้คืน อ่าเป็นคนทางไกลแต่แม้จิเชียนกรรมะฮะเพื่อนร่วมงาน กันมาก่อนไปเกี่ยวข้องกัน อ่าเป็นคนทางไกล คนทางไกลนี้ ก็เออเอาเงินไปด้วยอะนะอดุมพระไปอยู่สุภะ อ่าขัดแย้งกันในเรื่องของการเงิน เออนะ The Empress นี่ก็คือการเงินนะไปอยู่สุภะ การเงินนั้นก็ พุธราหูไปอยู่ในเรือนสุภะการเงินหายไปเลย ไปพบ คู่ที่ผูกพันกัน ยืดเยื้อมายาวนานถ้า ปล่อยวางได้ก็ สันติสุขสงบเกิดขึ้นเนาะ มีปัญหาเรื่องการเงินค่ะ เพื่อนเก่ากันค่ะ คนทางไกล ไปเกี่ยวข้องกับลาภลอยฟลุกๆใครได้ลาภลอยฟลุกๆก็คนไกลสินะ เออ หอบเงินนี้เลย ในรอบ สามสิบ ปีต่อมานี่แหละปุตตะคนอ่อนวัยกว่า ตั้งแต่ ห้าธันวาคมหกสาม ถึง หนึ่ง มีนาคม หกหก เออไม่ได้คืนหรอกนะเนี่ย ขาดทุนค่ะลงทุนแล้ว ขาดทุนอ่ะเด็ก อืม แนวโน้มนะคะหกถ้วย แปดไม้ อัศวินถือไม้ The Justice สี่ถ้วย อัศวินถือดาบ เด็กถือไม้อ่ะเด็กคนนั้นทางไกลนะ อ่ะถ้าจะขยายความสัมพันธ์นี่ก็ เขาก็ หอบเงินไปด้วยนะ The Justice ก็คือกระดุมพระไปอยู่สุภะขัดแย้งกัน อ่าเขาไม่คืนหรอกนะ อืมเด็กคนนั้นคือคนไกลนะสุขภาพแข็งแรงนะ เป็น เพื่อนสนิทกัน อืมเป็นคนไกล อ่ะความรุ่งเรืองนั้น ก็ไปอยู่ที่เด็กคนนั้นนะเขามีความรุ่งเรือง มีตำแหน่งหน้าที่โดดเด่น อ่ะ เป็นผู้นำนักปกครองคนหนึ่งอ่ะเป็นที่รู้จักในวงสังคม คนดังมาเจอกันค่ะให้คำแนะนำนะคะ เป็นผู้ให้ค่ะ พระนะ อืม ปิดทองหลังพระนะ เป็นไอดอลของญาติมิตรบริวารน้อยใหญ่ค่ะ อ่ะ ตนนั่นแหละค่ะเป็นที่พึ่งของตน อ่าชีวิตหมุนเวียนมาให้ได้คิดถึงคนเก่าแล้วก็ จบไปแล้วนะ ยังหลงเหลือไว้เพียงความคิดถึงค่ะ พละกำลังแข็งแกร่งนะคะอย่าให้ใครมาทำร้ายเราและญาติมิตรค่ะ Connection ติดต่อเพื่อนบ้านต่อไปนะคะไม่ต้องกลัวนะคะ Abundant มีอาหารการกินอุดมสมบูรณ์แวดล้อมด้วยญาติมิตรบริวารนะคะ The World นี่แหละค่ะมีชีวิตสะดวกสบาย ในอดีตก็กลับมาสุขสบายใหม่ในรอบ สามสิบ ปีต่อมาดำเนินไปอีกสองปีค่ะ กับการเดินทางไกลไปหลายร้อยประเทศนี่ค่ะ ไปต่อที่คนโสดนะคะ เป็นไอดอลของตนเองและของ ผู้คนทั่วไปค่ะยินดีด้วยนะคะ คนโสดนะคะตามหาไอดอลกันต่อไปค่ะ พบแล้วก็ ขอให้ รักกันนะ สุดท้าย เราก็จากกันไปด้วยดี นะ คนโสดค่ะตามหาไอดอลกันค่ะ หกไม้ ราชาถือดาบ The Moon หน้าตาเครียดๆนะเนี่ยนะ The Moon เนี่ย ราชินีถือไม้สองเหรียญ สามเหรียญ The Sun อ่า คนโสดนะคะ ก็สมหวังประสบความสำเร็จนะคะกับเกียรติยศชื่อเสียงกับการงานที่ทำนี้นะคะ ติดต่อค้าขายประมูลเป็นนายหน้าก็ได้มาสะสมเงินหมุนตลอดเนี่ยค่ะ เงินเข้าเงินออกนี้อย่างน้อยก็มีใช้ค่ะ เป็นคนเก่งในการงานงานนี้ก็กรรมะ ก็โดดเด่นได้รับความสมหวังประสบความสำเร็จ แวดล้อมด้วยญาติมิตรมาร่วมแสดงความยินดีค่ะ อืม เป็นคนที่โอ้เชื่อมั่นในตนมากเลยอ่ะ ไปดูค่ะ ไอดอลอยู่ตรงไหน กรรมะการงานอาชีพประสบความสำเร็จโดดเด่น เป็นที่รู้จักนะมีความสุขความสำเร็จ การได้รับชัยชนะ กับ ญาติมิตรบริวาร นะมาสนับสนุน ไปดูค่ะเจอไหมไอดอลคนโสด เดือนมิถุนายนค่ะ อันนี้ก็ ดูเหมือนตนเองก็เป็นไอดอลนะสมหวัง กับงานที่ทำมา การเงินแม้จะหมุนเวียนตึงๆหน่อยแต่ก็มีใช้ค่ะ ราชาถือไม้ หกดาบ The Fool สามดาบ หนึ่งเหรียญ แปดไม้ The Strength อ่ะ จะว่ามีบุญก็ยังมีกรรมอยู่นะ อ่า ชีวิตผ่านไปตามสายน้ำตามกาลเวลานะ เก่งในการงาน การเดินทางไกลนี่นะ มีชีวิตอิสระ โสดอิสระนี้มีความร่าเริงนะ การที่จะ ผูกพันขยายความสัมพันธ์ออกไปนะ อ่า ก็ยัง คิดถึงอยู่กับคนเก่านะ ยังวนเวียนกับคนเก่า คนทางไกล The Strength ปุตตะเสาในเรือนปุตตะในรอบ สามสิบ ปีต่อมา เสาในเรือนปุตตะตั้งแต่ ห้า ธันวาคม หกสาม ถึง หนึ่ง มีนาคม หกหก เออ ก็การเดินทางไกลนี้ก็ มีความหวังนะ อืม อาจจะได้พบเจอคนไกลนี้โดยไม่คาดฝันนะ อืม เราจะไปเริ่มกับใครคนใหม่แล้วก็ คิดถึงแต่คนเก่านะ ปุตตะคนเก่า ในรอบ สามสิบ ปีต่อมา อืม อ่ะ เดินทางไกลหวังว่าจะได้เจอกันไหม คนโสด คนโสดนะ การเดินทางไกล การ เปลี่ยนแปลงของชีวิต นะ จะเกิดขึ้นนะ ก็ ใจเย็นนะ ไม่รีบร้อน ไม่หงุดหงิด ฉุนเฉียวง่ายนะ การที่จะได้รับ สิ่งที่ดีมีค่าได้เป็นของขวัญของรางวัลนี้ต้อง ใช้วันเวลานะ อีกสองปีนะคะ ปุตตะเสาในเรือนปุตตะนะ การลงทุน การริเริ่ม การพบกับคนรักใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆจะเกิดขึ้น ยังใช้เวลาอีกนะคะ อ่า ก็ มีโอกาสได้ สมหวังนะคะ ประสบความสำเร็จ อีกสองปีค่ะ สำหรับคนโสด การได้พบคู่ คนอีกถิ่นที่หนึ่งค่ะ แนวโน้มค่ะ หกดาบ The Tower เจ็ดดาบ ห้าถ้วย สิบไม้ The Death สามไม้ ได้พบกับคนไกลโดยไม่คาดฝันนะคะ สิ่งเก่าๆจบสิ้นไปนะ พบคนไกล คนไกลนะ The The Tower มรณะคนไกล The Tower สัจจะ คนไกล คนคนนี้คือคนที่มีประสบการณ์ความรักมาแล้ว นะ คนที่ผ่านอกหักรักคุดผิดหวังสูญเสียมา เป็นคนที่เก่งในการงานขยันนะคะ The Death มรณะก็คือคนไกลเนี่ยค่ะ เป็นคนที่ มีคู่ยากนะ ไปพบกับคนที่เก่งในการงานค่ะ ดีค่ะ ชาวคนโสด ไปพบคนมีประสบการณ์ดีกว่านะ คนคนนี้แหละ ที่ จะสามารถ ดูแลชาวคนโสดได้นะ คนเก่งในการงานค่ะ เป็นคนไกล จะได้ลาภลอยลาภฟลุกๆกับสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นค่ะ เพิ่งเริ่มต้นค่ะ Release ปล่อยวาง let it go ไม่มีอุปสรรคปัญหาใดๆแล้วนะคะ New beginning ชีวิตใหม่ ชีวิตเก่าจบสิ้นไปนะ นี่คือชีวิตเก่า ชีวิตใหม่เริ่มต้นได้ เสมอนะคะ New beginning ค่ะ คิดบวกโลกสวยเข้าไว้ค่ะ ก็จะได้ พบกับความสุขความรุ่งเรือง นะมีผู้สนับสนุนค่ะ อ่า direction มุ่งไปสู่เป้าหมายนะคะ ไม่หลงทางแล้วค่ะ ยินดีกับคนโสดค่ะ มีเป้าหมายแล้วนะคะ กับชีวิตใหม่ คนโสดก็ได้พบกับความรักที่ เจอคนเก่ง มีเสน่ห์น่าหลงไหลนะ ไอดอลก็คือตัวเราเองนั่นแหละ ยินดีด้วยนะคะ